สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว JARIYA MUKDA นะคะ วันนี้ดิฉันจะมาสอนการเขียนโปรแกรมโดยให้โปรแกรมคำนวณหากระแส โดยใช้กฎของโอห์มค่ะ โดยมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ 1. รับชื่อผู้ใช้งานโปรแกรม 2. รับแรงดันจากผู้ใช้งาน 3. รับค่าความต้านทานจากผู้ใช้งาน และ 4. แสดงผลค่ะ แสดงผล ชื่อผู้ใช้งาน ค่าแรงดัน ค่าความต้านทาน ค่ากระแสที่คำนวณได้ค่ะ ค่ะ ถ้าเราพร้อมกันแล้วนะคะ เราไปดูวิธีการเขียนโปรแกรมกันเลยค่ะ เรามาเริ่มเขียนโปรแกรมกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยก็คือ เราจะเปิดห้องขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วก็เขียนโครงสร้างของห้องค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ clear screen ค้างไว้เลยนะคะ เพื่อเป็นการล้างหน้าจอ แล้วก็ getch เพื่อเป็นการแสดงผลออกทางหน้าจอค่ะ เราจะประกาศตัวแปรที่ชื่อว่า char นะคะ แล้วก็ห้องที่ชื่อว่า text ค่ะ แล้วก็ใส่ array นะคะ เพื่อประกาศจำนวนห้องค่ะ ของเราจะใส่เป็น 30 นะคะจากนั้นก็ semicolon ค่ะ ประกาศตัวแปรต่อไปนะคะก็คือ int ค่ะตามด้วยชื่อห้องนะคะก็คือ j แล้วก็ comma แล้วก็ m ค่ะ มี2ห้องนะคะ semicolon ค่ะ จากนั้นนะคะ จะเป็นการแสดงข้อความผ่านทาง printf นะคะวงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n แล้วก็ข้อความที่เราต้องการแสดงผลนะคะ คือ enter name ฟันหนู วงเล็บปิด เซมิโคลอนค่ะ จากนั้นนะคะเป็นการรับข้อมูลก็คือ รับข้อมูลผ่านทาง scan f วงเล็บเปิด ฟันหนู %s ที่ใช้เป็น %s นะคะ เพราะเป็นชุดข้อความนะคะจากนั้นใส่ฟันหนู คอมมา ampersand แล้วก็ชื่อห้องนะคะก็คือ text อย่าลืม semicolon กับ คอมมาแล้วก็ ampersand เด็ดขาดเลยนะคะ ใส่ให้เรียบร้อยนะคะบรรทัดต่อมาก็เหมือนกันเลยค่ะ ก็คือแสดงข้อความผ่านทาง printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n enter voltage ข้อความที่เราต้องการแสดงผลนั่นแหละค่ะ ค่ะพอใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ใส่เหมือนเดิมเลยค่ะ ฟันหนูวงเล็บปิด เซมิโคลอน แล้วก็รับข้อมูลผ่านทาง scanf วงเล็บเปิด ฟันหนู เปอร์เซ็นต์ d ฟันหนูที่เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์ d นะคะ เพราะว่าเป็นเลขจำนวนเต็มนะคะจากนั้นใส่คอมมา ampersand ก็ j วงเล็บปิด เซมิโคลอน ใส่เหมือนด้านบนเลยนะคะ ที่เราประกาศไว้ บรรทัดนี้ก็เหมือนกันค่ะ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n ข้อความที่เราต้องการแสดงผลนะคะก็คือ enter resistance พอเราใส่เสร็จแล้วนะคะ ก็ฟันหนูวงเล็บปิด เซมิโคลอนค่ะ เหมือนเดิมเลย scanf วงเล็บเปิด ฟันหนู เปอร์เซ็นต์ d ฟันหนู แล้วก็คอมมา ampersand m แล้วก็วงเล็บปิด เซมิโคลอน เขียนเหมือนด้านบนเลยนะคะ ที่เราประกาศไว้ค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นแสดงผลนะคะก็คือ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n อันนี้คือเป็นขีดที่เราจะขีดเป็นเส้นกั้นข้างล่างไว้นะคะ ฟันหนู วงเล็บปิด เซมิโคลอน เหมือนเดิมค่ะ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n อันนี้เป็น your name นะคะ แล้วก็ข้อความที่เราต้องการจะแสดงผล %s ฟันหนู คอมมา แล้วก็ text ที่เป็นชื่อห้องข้างบนนะคะ วงเล็บปิด เซมิโคลอน บรรทัดต่อมาก็เหมือนกันเลยนะคะ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n แล้วก็ your name ข้อความที่เราต้องการจะแสดงผลนั่นแหละค่ะ จากนั้นนะคะ ก็เป็น %d ฟันหนู คอมมา แล้วก็ห้องนะคะ ห้อง J วงเล็บปิด แล้วก็เซมิโคลอนค่ะ ตรงนี้เราจะใส่หน่วยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาใส่ทีหลังนะคะ นี้ก็เหมือนเดิมค่ะ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู backslash n your name ข้อความที่เราต้องการแสดงผล %d เป็นตัวประกาศเลขจำนวนเต็มนะคะ ฟันหนู คอมมา m วงเล็บปิด เซมิโคลอน แล้วเราก็ใส่หน่วยกันนะคะ ห้อง J มีหน่วยที่ชื่อว่าโวลต์ค่ะ ส่วนห้อง M นะคะ มีหน่วยที่ชื่อว่าโอห์มค่ะ บรรทัดนี้จะเป็นการรวมผลนะคะ ก็คือ printf วงเล็บเปิด ฟันหนู เหมือนเดิมเลยนะคะ Backslash n ข้อความนะคะที่เราต้องการแสดงนั่นแหละค่ะ Slash นะคะ ตัวนี้ก็คือเป็นตัวหารค่ะ แล้วก็ %d เท่ากับ %d อีกรอบค่ะ แล้วก็แอมแปร์ แล้วก็ฟันหนู คอมมา J คอมมา M คอมมา J หาร M นะคะ J ตัวแรกก็คือเปอร์เซ็นต์ d ตัวแรกค่ะ แล้วก็เท่ากับเปอร์เซ็นต์ d ตัวที่ 2 ก็คือ M นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ใส่วงเล็บปิด semicolon ค่ะ แล้วก็ compile compile เสร็จก็ลิงก์ค่ะ เราจะได้หน้าตาแบบนี้ขึ้นมานะคะตัวแรกนะคะ เขาต้องการชื่อเราก็ใส่ JARIYA นะคะ เป็นชื่อผู้ใช้งาน แล้วก็ อันที่สองเป็นค่าแรงดัน แล้วก็อันที่สามก็เป็นค่าความต้านทานค่ะ แล้วจะได้ผลตามนี้นะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ดิฉันก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ